สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP เช้าบ่ายนะคะ ทุกคนวันที่ 2 มีนาคม 2568 นะคะ ทุกท่านค่ะ วันอาทิตย์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วน FC ท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้นะคะ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะ ก่อนอื่นนะคะทุกคนมันก็ไปดูวันที่ 1ก่อนพี่น้อง มือนี้คือหิวนอนแต่บนเนี่ยพี่น้องคะถึงเว้าถึงหาวนะพี่น้องโอ้ยนอนน้อยนะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าไม่นอนนะคะ ทุกคนนอนน้อย <laughs> ทุกคนวันที่ 1นะคะ ใจให้เด่น 1 และ 3 รอบเช้ามา 7 8 5 4 4 รอบเช้าหลุด เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ 7 มาหลักร้อย รอบบ่ายจะให้ 8 และ 2 มา 1 9 3 3 2 มาเขา 9 3 3 9 3 3 9 รอบเช้าพี่น้องคู่ติดคู่ตัวเด่น 2 3 3 2 มาตกกลับแล้วจ้าพี่น้องขาก็ถือว่าได้อยู่นะคะทุกคนห้างวีแต่มารอบบ่ายเนาะค่ะพี่น้องน่าสิมารอบเช้าจะ3883รอบเช้าคือคักแน่นอนพี่น้อง <laughs> มาต่อวันที่ 2นะคะทุกคนจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่ 0 และ 3 เรามาดูความน่าจะเป็น 0770 0550 0660 0110 0440 0880 3003 3773 3553 3113 3663 3443 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 5 ค่ะ FC ขา 7 ค่ะ 7007 7337 7667 7997 7227 7887 5 ค่ะ FC ขา 5775 5005 5335 5115 5665 59 95นะคะทุกคนประมาณนี้นะคะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ ทุกคนเลขหาเด้อเนี่ยพี่น้องเลขหาเด้อ หาหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาเขียนไม่ก่อนจ้ะพี่น้องพี่น้องสิไล่ตานะคะ ทุกคน51นะคะ ทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นนะคะ0375 0770 0550 3003 3773 3553 7กับ5รอบบ่าย7007 7337 5775 5005 5335 FC ขานี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่าย สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนให้ท่านไปแล้วกลับด้วยทุกคู่นะคะ ทีนี้เรามาดูเลขเด่นประจำวันจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้รับชมในรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่เลข วันอาทิตย์นะคะ อยู่ที่1กับ6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11เลข1กับเลข6นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายรูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่1และ0และ3เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น0110 0660ไม่ติดคู่ตัวเด่นค่ะ3ค่ะ3113 3663 7กับ5รอบบ่ายและ1กับ6เป็น7117 7667เอาพี่น้องจะจับคู่ดูตัวนี้ใจลืมจับ71พี่น้อง7117 7667นะคะทุกคนค่ะ5ค่ะ5115 5665ประมาณนี้ค่ะพี่น้องชอบก็ค่อยตามนะคะทุกท่านไม่ชอบก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ FC ขาค่ะสำหรับแนวทางหุ้นฮั่งเส็ง VIP วันที่ 2 มีนาคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีค่ะ โชคโชคมันๆสุภูทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า